พี่น้องครับ พอเฮาใหญ่ขึ้น เฮาเติบโตขึ้น เฮาสิรู้สึกว่าเฮาอยากมีสามสิ่งนี้ ความสงบ ความสบาย ความธรรมดา เฮาเคยใช้ชีวิตผ่านผู้คนมากมาย ผ่านประสบการณ์มากมาย หลายหลากชีวิต เจอปัญหาอุปสรรคนานานับประการ สุดท้ายแล้วเฮาอยากใช้ชีวิตบ้านๆอยู่ในถิ่นฐานที่เฮาผูกพัน เฮาอยากหวนคืนกลับมาใช้วิถีชีวิตตามความทรงจำที่เฮาเคยมี เฮาอยากกินกับข้าวอีพ่ออีแม่ กับข้าวที่มันบ้านๆบ่หรูหรา บ้านเฮามันบ่ได้หรูหรา มันบ่ได้สะดวกสบาย แต่เป็นหยังคนคืออยากกลับมาบ้าน คืออยากกลับมากินกับข้าวอยู่บ้าน คือบ่อยากกินกับข้าวหรูๆอยู่ตามภัตตาคาร ก็เพราะว่าความผูกพัน ความทรงจำ เฮาถูกเลี้ยงมาพาใหญ่แบบใด เฮากินแบบนั้น เฮากินตามมีตามเกิด เฮากินตามที่พ่อแม่พากินมา เฮาก็เลยมักแนวกินรสชาติเดิมๆ แนวกินอีแม่ แนวกินอีพ่อ เฮามีวิถีผูกพันอยู่กับท้องไร่ท้องนา กลับมายามใดก็ได้รับความสุขกลับไป มันเป็นความสุขที่จริงใจและเป็นความสุขที่เฮารู้สึกว่านี่คือความสุขที่แท้จริง มันบ่แม่นความสุขที่ปรุงแต่งขึ้นมา มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากใจเฮา เกิดขึ้นจากความผูกพัน เกิดขึ้นจากชีวิต ชีวิตที่เทื่อหนึ่งเฮาเคยถูกเลี้ยงไว้นำทุ่งไร่ทุ่งนา เฮาถูกป้อนด้วยอาหารแนวกินที่มันบ้านๆ แนวกินที่อยู่ในความทรงจำของเฮาตลอดมา พี่น้องครับ นี่คือวิถีชีวิตที่เฮาจำจดจำจ่ออยู่ สุดท้ายแล้วเฮาก็เลือกสิ่งนี้ ในเมื่อสุผู้สุคนบ่สามารถหลีกหนีความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเจ้าของได้ เฮาก็ต้องปรับตัวปรับใจอยู่กับมันให้ได้เรียนรู้ให้มันเป็นประสบการณ์ชีวิต เชื่อว่าสุคนจะเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้น สิน้อยสิหลายก็แตกต่างกันไป แต่เชื่อว่าพ้อกันสุคน แต่สัจธรรมชีวิตบอกเฮาอยู่แล้วว่า คนเฮาตายสุคน คนเฮามีอายุหลายขึ้นสุคน คนเฮาป่วยสุคน บ่มีผู้ใดหลีกหนีกันได้ มันคือธรรมชาติ มันคือธรรมดาของชีวิต เพราะฉะนั้นเฮาฝืนความเป็นจริงของชีวิตบ่ได้ เฮาก็ต้องอยู่กับมัน ปรับเปลี่ยน หาวิธีการอยู่กับมันให้อยู่รอดปลอดภัย ใช้ชีวิตบ่ประมาท อยู่กับมัน มีสติรอบคอบ นี่แหละครับพี่น้อง ในเมื่อเฮาปฏิเสธความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นบ่ได้ เฮาก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ อยู่เพื่อเรียนรู้ อยู่เพื่อเติบโต มื้อหนึ่งเฮาเติบโตขึ้น เฮาอาจสิใช้ชีวิตบ่ประมาทขึ้น ตอนเด็กน้อยเฮาอาจสิประมาท เฮาอาจจะหลงระเริง เฮาเป็นวัยรุ่น เฮาเที่ยว เฮาเตะ เฮาเลือดร้อน พอเฮาใหญ่ขึ้น สามสิ่งที่เฮาต้องการก็คือ ความสงบ ความสบาย ความธรรมดาธรรมดาของชีวิตพี่น้อง เฮาต้องการแค่นี้เอง เฮาบ่ได้โหยหาอิหยังมากมาย เฮาบ่อยากรับรู้เรื่องราวของผู้ใด เฮาอยากอยู่เมาะๆแมะๆในตัวของเฮา เฮาอยากกลับมาใช้วิถีชีวิตที่มันง่าย หายใจสะดวกขึ้น หายใจโล่งขึ้น เฮาบ่อยากฝันใหญ่ฝันสูงฝันไกล เฮาอยากปรับขนาดความฝันของเจ้าของให้น้อยลงกว่าเก่า เพราะเฮาเมื่อยมาหลายแล้ว เฮาอยากอยู่เมาะๆแมะๆ เฮาอยากใช้วิถีชีวิตให้มันง่ายขึ้น สงบขึ้น ธรรมดาธรรมดาบ้านๆ เฮาบ่ได้อยากไปเดือดร้อนไผ เฮาบ่อยากได้ยินเสียงดัง เฮาอยากอยู่ในพื้นที่สงบสงบเงียบของเฮา เฮาอยากมีพื้นที่ของเฮา ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ บ่ต้องหวือหวา บ่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจกับผู้ใด พอเฮาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นความคิดของเฮาก็เปลี่ยนไป ตอนเป็นเด็กน้อยเฮาคิดอีกแบบ ตอนเป็นวัยรุ่นเฮาคิดอีกแบบ พอเฮาผ่านประสบการณ์ชีวิตมาหลายแล้ว การเป็นผู้ใหญ่มันสิเฮ็ดให้เฮานิ่งขึ้น เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาอยากสงบขึ้น